ครับสวัสดีนานาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพานานาทุกคนมาตกปลาช่อนและชะโดที่ท่าจีนนะครับ โดยใช้กบยางซอย 8 นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยนะครับ คัน AMAZONBC โดย SNSTHAILAND ครับผม และปลายางหมูสไลด์
แม่น้ำท่าจีนนะครับวันนี้นะอยู่กับคัน AMAZONBC นะครับ ขาดไม่ได้เลยกบยางซอย 8 และหมูสไลด์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยใช้เราใช้ซอย 8 ก่อนน้ำลงไต่บอกว่าเป็นปลาช่อนเป็นหลักนะครับ ก็ไม่เชื่อไต่เชื่อใครถูกต้องไหมต้องเชื่อไต่ครับผมจริงไหมไต่ปุ๊บ
แห้วมา3 วันแล้ว
แห้วมา3 วันไต่ยังว่าแห้วเลยโอ้โหตายแล้ว
การตกปลาที่ท่าจีนเนี่ยเราต้องตกบนเรือนะครับไม่ได้ตกตามชายฝั่งเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอุปสรรคในการตกเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นการหาหมายหรือการแบบน้ำมันไหลตลอดอะเอาง่ายๆก็คือแบบจะเดินไกด์จะอะไรให้เรือมันตรงเข้าหมายเข้าล็อกเข้าจุดอย่างเงี้ยครับการเช็คโอ้โหทำระยะในการตีอุปสรรคหรือช่องในการตีมันหลากหลายมากๆครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่เคยมาเนี่ยรับรองนะโอกาสได้ตัวยากมากๆครับเพราะฉะนั้นต้องลองลงกระไต่ก่อนนะครับถ้าจะลงคนเดียวก็มีเพื่อนลงจะดีกว่าเนาะอย่าลงคนเดียวเลยเพราะว่ามันอันตรายนะครับน้ำมันค่อนข้างไหลตลอดเวลาแล้วมันลึกเนาะ
โอ้โหนั่นไง โดนดิครับแบบนี้วัดเบาๆเอง อึ๊บ ขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
อะไรโอ้โหมิดคอมิดคอมิดคอ
โอ้โห สะกิดก็ติดปากครับผมปลาช่อน
คอครับ
ดู ให้ดูก่อน
ปลายคันครับ
นี่ กบยางซอย 8กบแปลกๆแดงทุกซอยครับผมท่าจีนวันนี้ครับผมนี่กบยางซอย 8ครับกบแปลกแดงทุกซอย คัน AMAZONBC ครับไม่ต้องงัดแค่สะกิดก็ติดแล้วนะครับนี่เลยโอ้โหช่อนท่าจีนครับ ข้าวเหมือนเดิม
ถ้าเราเคยมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีเหลี่ยมมีช่องที่เราเคยตีนะครับที่มันมีตัวที่เราเคยได้ตัวมันก็อยู่แถวนั้นแหละ
ถ้ามันแก่แล้วมันก็ไม่รู้จะไปไว้ไหนก็ไว้ในแพถูกต้องไหมล่ะ เปิดเพราะงั้น
อันนี้เห็นไหมอุปสรรคแรกเลยเนี่ยคือตีไปแล้วมันติดเบ็ดเปิดมันก็จะเกี่ยวหญ้านะก็มาดูการใช้คันนี้
มา
AMAZONBC ตัวนี้นะบอกเลยครับงัดอย่างเดียวงัดงัดงัดมันออกมานะครับถ้าตกได้ชะโดเนี่ยแล้วมันติดอยู่ในผักบุ้งอย่างเงี้ยงัดขึ้นมาได้เลยครับผักบุ้งล้มไม่เป็นไรนะเขาแบบว่าไม่ได้ว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็คืนมาเองนะครับผักบุ้งไม่ต้องไปกลัวมันล้มนะเห็นไหมนี่กิ่งอันเบลเลอร์เลยนะเบียงงัดอย่างเดียวครับคันนี้ไม่ต้องบอกเลยว่างัดสบายสบายแน่นอนนะครับปลายางหมูสไลด์นี่ครับตัวนี้
อันนี้เหนียวไม่ต้องห่วง คันนี้ ให้มา ขอให้มา ขอให้มาใช้ผมก็ต้องใช้ให้คุ้ม
สกิดเบ็ดเปิดทันทีเนาะถ้าปลากัดนี่ก็เรียบร้อยครับโดนแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยประกอบเบ็ดกลับคืนก็ตกได้ต่อแล้วนะครับข้อดีของการใช้ปลายางเนาะมันก็คือเกี่ยวง่ายเก็บง่ายครับใช้งานก็ง่ายเนาะก็ประกอบก็ตกกันต่อครับก็เนี่ยครับอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเจอนะ
คือหักหักเป็นหัก จ่ายผมเดือนละ 5,000 นะ ให้ผมเดือนละ 5,000 คิดลงบ้างไม่ลงบ้าง ลงไปเรื่อยเปื่อย
ก็คือช่องในการตีครับมันจะมีหลักไม้พวกนี้เพราะว่าเขาปลูกผักบุ้งปลูกผักกระเฉดเนาะเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเห็นไหมครับถ้าหลักเยอะๆอย่างเงี้ยเราต้องรู้เหลี่ยมรู้ช่องในการตีเนาะความยากมันอยู่ตรงนี้แหละครับแล้วก็การเลือกใช้อุปกรณ์เนี่ยก็ต้องแมทกันด้วยอย่างเช่นลอกคันสายอย่างเงี้ยครับถ้าเอาสายเล็กๆมาตีแล้วมันดันไปติดผักบุ้งติดอะไรอย่างเงี้ยเรางัดก็งัดไม่เข้าใช่ไหมล่ะมันก็จะขาดเนาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยน้าเบียร์ใช้อยู่ประมาณสัก
โอ้ย
PE 3นะครับสายหน้า 50-60 ปอนด์เนาะเหยื่อก็แล้วแต่เลยครับเพราะว่าชะโดในท่าจีนเนี่ยมันต้องอยู่ตามแนวผักบุ้งอย่างเงี้ยครับในช่องของผักบุ้งอ่ะถ้ามันกัดทีนึงอ่ะมันจะดึงลงข้างล่างนะครับเราเบรกเราต้องปิดให้สุดเนาะถ้ามันกัดแล้วเราต้องงัดอย่างเดียวครับมันจะไม่เหมือนกับการตกชะโดที่เขื่อนอย่างเงี้ยตกชะโดที่เขื่อนน้ำโล่งๆมันเล่นได้ครับมันสาย PE เล็กกว่านี้มันก็เล่นได้เนาะเสียดายครับเวลาที่น้าเบียร์มาวันนี้มันน้อยไปหน่อยแค่ชั่วโมงกว่าๆเอง
วันนี้ก็ จบทริปไปแล้วนะครับ ได้ปลาช่อน1ตัวกับเวลาชั่วโมงกว่าๆนะครับ โดย AMAZONBC นะ นี่เดี๋ยวให้เจ้าของเรือฝากทริปไว้นิดนึงนะครับ เรือเช่า
เรือเช่ามีบริการครับ
มีบริการเรือเช่านะครับ ที่ท่าจีนนะ ก็มาติดต่อได้นะครับ
มีหลายลำมีหลายลำ
โอ้มีหลายลำใช่ มีหลายลำติดต่อได้ เดี๋ยวผมทิ้งคอนแทคไว้ให้ได้ไหมหน้าช่องได้ดิ
ได้เลยทักหาน้าเบียร์ได้
หรือทักมาที่ผมก็ได้ไม่ต้องทักมาหรอกคนทักมาเยอะแล้ว จริงๆนะเรือเช่าวันละพันแล้วก็ถ้าเหยื่อไม่มีก็มีเหยื่อนี่ หมูสไลด์บนลำเรือนะมีขาย มาจัดได้นะแพ็คละ65 บาท พร้อมตัวเบ็ดนะตกปลาที่ท่าจีนต้องใช้ ปลายางนะครับ ให้ดู นี่ แบบนี้ หมูสไลด์นะครับ หมูสไลด์ไม่ได้ผลงานไม่เป็นไรวันนี้กบยางซอย8เราได้ผลงานนะแล้วเจอกันใหม่EP หน้าครับผม